เครื่องบินที่บินผ่านเข้าไปในอุโมงค์กาลเวลามีจริงหรือเปล่า กับเที่ยวบินของแพนอเมริกันเที่ยวบิน เก้าหนึ่งสี่
เรื่องราวของเครื่องบินที่สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมผู้โดยสารและลูกเรือกว่า หกสิบ ชีวิตที่โด่งดังไปทั่วทั้งอเมริกา เช้าที่สดใสในวันที่ สอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า วันธรรมดาของสนามบินนานาชาตินิวยอร์กที่มีคนมาใช้บริการ ตารางบินขึ้นลงจอดตามปกติ เที่ยวบิน เก้าหนึ่งสี่ ก็เช่นกัน โดยออกจากสนามบินนิวยอร์กไปสู่สนามบินไมอามี่ หลังจากขึ้นบินได้ไม่นาน จู่ๆก็ได้รับรายงานว่าหอการบินได้ขาดการติดต่อจากเครื่องลำนี้ พร้อมหายไปจากหน้าจอเรดาร์ของหอบังคับการบินอีกด้วย ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ทุกอย่างก็ยังปกติดี แล้วเครื่องบินลำนี้หายไปไหนกันแน่ ทางเจ้าหน้าที่มืดแปดด้านไม่พบข้อมูลอะไรเลยที่เป็นเบาะแส ชี้ไปว่าเที่ยวบิน เก้าหนึ่งสี่ นี้เกิดอุบัติเหตุหรือถูกปล้นกลางอากาศ แม้แต่เศษชิ้นส่วนของเครื่องสักชิ้นก็หาไม่พบ ทำให้เจ้าหน้าที่สรุปเอาเองว่าเครื่องบินของสายการบินแพนอเมริกันเที่ยวบิน เก้าหนึ่งสี่ นี้ เกิดอุบัติเหตุทางอากาศ ทำให้ผู้โดยสารเกือบ หกสิบ ชีวิต เสียชีวิตทันที
แต่ความเป็นจริงนั้นเจ้าหน้าที่จะสรุปคดีออกมาแบบนี้ไม่ได้ เพราะยังไม่มีหลักฐานอะไรที่แน่นอนออกมายืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นจริงหรือไม่ คดีนี้จึงค่อยๆถูกลืมไปตามกาลเวลา แต่ใครจะไปรู้ว่าอีก สามสิบเจ็ด ปีให้หลังนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นจนกระทั่งวันที่ เก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ณ สนามบินนานาชาติเวเนซุเอลาคาราดัส จู่ๆทางหอการบินก็ตรวจจับเจอเครื่องบินไม่ทราบสัญชาติลำหนึ่งบุกน่านฟ้าเข้ามา เจ้าหน้าที่ควบคุมหอการบินกำลังงุนงงกับสิ่งที่เกิดขึ้น และได้รับข้อความจากเครื่องบินแปลกหน้าลำนั้น โดยได้ข้อความว่า พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย สวัสดี เราคือ Pan American Airways เที่ยวบินที่ เก้าหนึ่งสี่ จากมหานครนิวยอร์ก มุ่งหน้าสู่ไมอามี่ พร้อมผู้โดยสาร ห้าสิบเจ็ด คน และลูกเรืออีก สี่ คน จากที่เครื่องบินลำนี้รายงานมา ทำให้นายฮวนเดอลาคอสงงหนักกว่าเดิม เพราะสนามบินไมอามี่จุดหมายของเครื่องบินที่รายงานมานี้ อยู่ห่างจากที่นี่ถึง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตร พวกเขามาทำอะไรที่นี่ แต่ถึงกระนั้นทางหอควบคุมการบินก็ยอมเคลียร์รันเวย์ให้แพนอเมริกันเที่ยวบินนี้ได้ลงจอดเพื่อสอบถามที่มาและข้อสงสัยต่างๆ แต่ทว่าที่เครื่องบินกำลังจอดลงนั้นนายฮวนเดอลาคอสได้รับข้อความเพิ่มเติมอีกว่า พวกเรามีตารางจะลงจอดที่ไมอามี่ตามเวลา เก้าโมงห้าสิบห้า นาที วันที่ สอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้า ร้อยห้าสิบห้า เมื่อได้ยินดังนั้นทางหอการบินบอกกลับไปว่า ตอนนี้พวกคุณได้ลงจอดที่สนามบินนานาชาติเวเนซุเอลาคาราดัส แต่วันนี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะ นักบินทั้งสองบนเครื่องแพนอเมริกันเมื่อได้รับข้อความก็งงว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เครื่องลงจอดก็พบว่าจำนวนผู้โดยสารมี ห้าสิบเจ็ด คน พร้อมลูกเรือ สี่ คน ตามที่แจ้งไว้จริง แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ เครื่องบินลำนี้เป็นแบบเก่า แบบที่ใช้เมื่อ สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว และเมื่อได้ยืนยันตัวตนบุคคลทั้งผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด พวกเขาก็ต้องช็อกอีกครั้งเมื่อพบว่าทั้งหมดนั้นเป็นบุคคลที่ขึ้นเครื่องเมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วจริง แต่ยังไม่หมดเท่านั้น ใบหน้าของพวกเขาไม่ได้แก่ลงเลย แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายสิบปีก็ตาม แถมเครื่องแต่งกายยังเป็นแบบยุคเก่าเหมือนวันที่พวกเขาขึ้นเครื่องลำนั้นด้วย มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา พวกเขาไปอยู่ที่ไหนมา ทำไมพวกเขาถึงยังรอดกลับมาได้ และหน้าตาไม่ได้แก่ลงเลย เมื่อการสอบสวนจบลง ต่างคนต่างกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของตนเองที่จากมาอย่างปกติสุข ไม่มีคำตอบของคำถามเหล่านี้ ทั้งที่ทุกอย่างดูน่าสงสัยไปหมด ทุกคำถามจึงย้อนกลับมาว่าเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ใช่เลย มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลย จากการสืบสวนข้อมูลก็พบว่าสายการบินแพนอเมริกันมีเที่ยวบิน เก้าหนึ่งสี่ ที่มุ่งหน้าจากนิวยอร์กไปไมอามี่จริง แต่เมื่อตรวจสอบกับฐานข้อมูลอุบัติเหตุทางอากาศที่รวบรวมแล้วพบว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด นั้นไม่มีเที่ยวบินไหนเลยที่เดินทางจากนิวยอร์กไปไมอามี่แล้วสูญหายอย่างไร้ร่องรอยตรวจลึกลงไปวันที่
หาก
สอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ที่อ้างจากต้นเรื่องก็ไม่มีหลักฐานข้อมูลไหนเลยจะอ้างอิงได้ว่าเครื่องบินลำนี้นั้นสูญหายไปจริงๆ และก็ไม่มีบันทึกการลงจอดเที่ยวบิน เก้าหนึ่งสี่ ที่เวเนซุเอลาแต่อย่างใด เมื่อสืบเสาะถึงต้นตอเรื่องราวทั้งหมดก็พบว่ามาจากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในสหรัฐอเมริกาเอง ที่ชอบนำเสนอเรื่องแปลกๆ สิ่งลี้ลับที่ชื่อว่า Weekly World News ซึ่งหนังสือพิมพ์เล่มนี้ได้ลงเรื่องราวเกี่ยวกับเที่ยวบินนี้มาแล้วถึง สาม รอบด้วยกัน ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครั้งที่สองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ครั้งล่าสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งครั้งแรกระบุว่าเครื่องลำนี้ลงจอดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า แต่ครั้งที่สองและสามกลับมาระบุว่าลงจอดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แถมรูปของเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าชื่อนายฮวนเดอลาคอสที่ลงหนังสือพิมพ์ในรอบที่สองและสามนั้นเป็นคนละคนด้วยซ้ำ เห็นได้ชัดเลยว่าเหตุการณ์นี้มันโอละพ่อ ไม่มีเรื่องจริงเลยสักนิดเดียว เรื่องราวของแพนอเมริกันเที่ยวบินที่ เก้าหนึ่งสี่ นี้โด่งดังไปทั่วโลก
โด่ง
ซึ่งยังมีอีกหลายคนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด เพราะพวกเขาอ้างว่า สาเหตุที่ไม่มีหลักฐานมาอ้างอิงอะไรได้เลย เพราะทางรัฐบาลต้องการเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ยู เอฟ โอ อีกด้วย แล้วพวกคุณล่ะ คิดว่าเรื่องนี้จริงหรือเท็จ?